กินข้าวยัง กินแล้วจนหมด ปุ้งกีแล้วเนี่ย กินแล้วไม่ไปไหนแล้ว นอนเฝ้าเลยนี่แหละนิสัย นิสัยของหมาได้อิ่มอยู่กับอิ่มกับใครก็จงรักภักดีกับคนนั้นแหละ ใครเอาให้กินก็จำหน้าของคนเอาให้เอาให้กินนี่แหละมันจำเอาไว้เลยไม่ไปไหนแล้ว นู่นตัวหนึ่ง นู่น นู่นอีกตัวหนึ่ง ได้กินแล้วไม่ไปไหนแล้วนอนเฝ้ากุฏิทั้งวัน อืม นี่ แต่ตัวนี้มีลูกอ่อน มีลูกน้อย นมกำลังคัดเลยหากินเพื่อให้มีน้ำนมเลี้ยงลูก อะไร ฮะ มึงกินข้าวยัง มึงกินข้าวหรือยัง มึงมีน้ำนมให้ลูกมึงหรือเปล่าเนี่ย กินข้าวแล้วมั้งจนหมด ถังจนหมด รางข้าวหมูเลยน่ะ นอนส่งเลยอิ่มแล้วนอนส่งเลย ไม่ได้กินข้าวตามเลยหยุดอยู่นี่แหละนอนเฝ้าอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวจะโทรไปหาของยิ่งยงดี เพจของยิ่งยงนึกออกไหม